Can I call you baby? Can you be my friend?
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกันที่การหารนะคะสำหรับในวันที่ 9 นะคะมิถุนายนนะคะ แต่วันนี้จะเป็นการหารสั้นนะคะ จะเป็นการให้นักเรียนนะคะ แสดงวิธีทำเกี่ยวกับการหารสั้นนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ แล้วได้ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่นะคะครูจะยกตัวอย่างข้อนี้นะคะ 243 หารด้วย 6 นะคะครูมายกตัวอย่างด้านนอกนะคะ 243 เป็นตัวตั้งเหมือนเดิมหารกับ 6 ซึ่งเป็นตัวหารนะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของการหารสั้นนะคะ 243 เป็นตัวตั้งเอาไว้ข้างในเครื่องหมายหารเหมือนเดิมนะคะ 6 เป็นตัวหารนะคะ เอาไว้ข้างนอกเครื่องหมายหารเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็หารเหมือนเดิมนะคะ 6 อะไรได้ 2 มีไหมคะ ไม่มีเนาะ เพราะเลข 2 น้อยกว่าเลข 6 เพราะฉะนั้นจาก 1 หลักก็ขยับเป็น 2 หลัก ถูกไหมคะ เราจะได้ว่า 6 อะไรได้ 24 เราก็ไปท่องสูตรคูณแม่ 6 นะคะ จากนั้นเราก็จะได้ว่า 6 คูณ 4 เป็น 24 จากนั้นเราจะทดกันในใจนะคะ 24 ลบ 24 ได้เป็นอะไรคะ ก็ได้เป็น 0 นะคะ ใส่ 0 ไว้ด้านหน้าเนี่ย ข้างบนตรงนี้นะคะ ข้างบนตรงนี้นะคะ ระหว่างเลข 4 กับเลข 3 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าผลลัพธ์ของจำนวนแรกที่คูณกันออกมานะคะ 6 คูณ 4 เป็น 24 24 ลบ 24 ได้เป็น 0 นะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่เหลือก็คือ 0 3 ก็คือเหลือเลข 3 นั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็ไปหาว่า 6 อะไรได้ 3 มีไหมคะ ไม่มีเนาะ เพราะเลข 3 น้อยกว่าเลข 6 เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า 6 คูณ 0 เป็น 0 6 คูณ 0 เป็น 0 จากนั้นเราก็มาทดกันในใจนะคะ 3 ลบ 0 ก็เหลือ 3 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวที่เหลือก็คือเป็นเศษ 3 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น 243 หารด้วย 6 เราก็จะได้คำตอบเป็น 40 เศษ 3 นะคะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ครูก็จะยกตัวอย่างอีก 1 ตัวอย่างนะคะ ก็คือ204 หารด้วย 8 เหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกเป็นตัวตั้งเอาไว้ข้างในเครื่องหมายหารนะคะ ตัวที่ 2 เป็นตัวหารเอาไว้ข้างหน้าเครื่องหมายหารนะคะ จากนั้นเราก็มาดูนะคะว่า 8 คูณอะไรได้ 2 ก็ไม่มีถูกไหมคะ เพราะเลข 2 น้อยกว่าเลข 8 ก็ขยับมานะคะ เป็น 2 หลักนะคะ 8 อะไรได้ 20 นะคะ เราก็ไปท่องสูตรคูณแม่ 8 นะคะ8 อะไรได้ 20 ไม่มีแน่นอนนะคะ แต่มีตัวที่ใกล้เคียงก็คือ 8 คูณ 2 เป็น 16 นะคะ เอา 16 ไว้ในใจนะคะ จากนั้นเอา 20 ไปลบกับ 16 20 ลบกับ 16 ลบกันเหลือ 4 ใส่เลข 4 ข้างบนตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าจำนวนต่อไปที่เหลือก็คือเหลือเลข 44 นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็หารต่อ 8 คูณอะไรได้ 44 ไม่มีแน่นอนนะคะ แต่มีที่ใกล้เคียงก็คือ 8 คูณกับ 5 ได้เป็น 40 เอาไว้ในใจนะคะ จากนั้นจะมาลบกัน 44 ลบกับ 40 ก็เหลือเศษเท่าไหร่คะเหลือเศษ 4 นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 25 เศษ 4 นะคะ หวังว่านักเรียนจะทำถูกนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะว่าเศษนะคะต้องน้อยกว่าตัวหารนะคะ เศษเกินตัวหารไม่ได้นะคะ